สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดแพ็กเกจกล่องท้าทายเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับผม นี่นะตรง flash sale นะครับผม ผมซื้อมาแล้วนะครับจากระบบ iOS นะราคา 69 บาทนะแพ็กเกจนี้มีเวลาถึงนะครับเที่ยงคืน 2 สิงหาคมนะมีเวลาอีก 4 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราไปดูไอเทมข้างในแพ็กเกจนี้กันนะ นี่นะกล่องท้าทายเกาะลอยฟ้าหลุมดำนะครับ มีโอกาสที่จะได้เกาะลอยฟ้าหลุมดำ S บวกนะ 0.010% นะครับว้าว <laughs> ตั้ง 0.01 นะโอกาสที่จะได้ 1,000 เพชรนะ 99.99% นะครับผมว่ายังไงก็น่าจะได้ 1,000 เพชรนะถ้าได้เกาะลอยฟ้านี่ถือว่า ดวงดีสุดๆอ่ะไปะเราไปเปิดกันนะครับผม ซื้อมาแล้วมันอยู่ในกล่องของขวัญนะครับ นี่นะ มาลุ้นกัน 0.010 เหรอ โอกาสแทบจะไม่มีเลยนะที่มันจะได้นะครับเอาแล้วนะเปิดเลยฮึบโอ้เพชรขึ้นแล้ว เพชรขึ้นแล้วนะครับได้1,000 เพชรนะก็คุ้มอยู่นะ69 บาทได้1,000 เพชรนะอ่ะใครที่อยากจะลงทุนนะครับอยากจะลุ้นนะครับก็ไปซื้อกันได้มีเวลาก่อนเที่ยงคืนของวันที่2 สิงหานะไปแล้วบ๊ายบาย